เดี๋ยวไม่ทันใช้นะบอกเลยใกล้จะเทศกาลแล้วนะครับ นี่กระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า ใส่กับสัมภาระต่างๆนะครับ หรือว่ากระเป๋าเดินทางนะ ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะที่ผมสั่งมานะครับ สีสันสวยงามมากนี่ โอ้ ดูดิ วัสดุโอ้โหแข็งแรงนะ วัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ นี่แข็งแรงด้วย เห็นไหมเนี่ย บีบนะเป็นไงไม่มีแตกไม่มีบุบไม่มีหักเลยตัวนี้นะครับขนาด เฉพาะเปล่าๆนะประมาณกิโลกว่าๆนะครับไม่หนักเลยนะครับมี safety นะครับมีกุญแจนะครับรหัสล็อกนะครับเปิดแบบแนวนอนนะครับ นี่ข้างในโอ้กว้าง กว้างนะเนี่ยนี่เป็นช่องนะครับเสียบเอาไว้ใส่นะครับแบบของส่วนตัวได้นะนี่ข้างในกว้างนะครับมีนะครับ เข็มขัดล็อกนะครับแบบนี้นี่ มีที่จับ โอ้เลื่อนได้แบบนี้ลากได้ไปเลือกสีได้นะมีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะสวยๆเลยนะครับแข็งแรงแล้วก็ทนนะพิกัดนะครับ รีบสั่งเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเทศกาลนะครับพิกัดตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลยนะครับ